สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวก็คือตัวนี้ครับผม ถึงมันจะหมดอีเวนต์ไปแล้วก็เถอะครับ แต่ผมจะมารีวิวนะครับผม จะมารีวิวนะครับ ผมจะรีวิวไอ้ด่านมดก็แล้วกันนะครับผม แม่ กำลังบ่นๆอยู่เลย อยากได้เงินจัง แม่ไม่ได้เหมือนเขา สุ่มไปสุ่มมา เอ้า ได้เฉย ครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเข้าเกมก่อนนะครับ ผมเข้าเกมครับผม ถ้าเสียงเกมมันเบายังไงก็ขอโทษนะครับ พอดีผมกลัวแบบเสียงเกมมันดังกว่าไมค์ผมนะครับ ทันปะนะ สวย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ฟาร์มเงินเสร็จแล้วนะครับ เอาละครับ แล้วก็ฟาร์มเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ผมก็วนบัฟเวทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม มีวนบัฟนะครับ โอ้ damage เริ่มต้น อันนี้ผมมีวนบัฟเวทแล้วก็ damage S นะครับผม เป็น S บวก damage เริ่มต้น ถ้ามี buff ก็จะประมาณ ถ้าไม่มี buff ก็จะ damage ประมาณ 11,478 ครับผม ความเร็วการโจมตี 5.3 วินะครับผม ระยะ 16 นะครับผม อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 2,500 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 26,482 ครับผม ระยะเพิ่มเป็น 17.1 ครับผม ความเร็วการโจมตีเท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 4,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 50,504 ระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 19.2 นะครับผม อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 5,500 นะครับ เปลี่ยน skill เป็น skill ใหม่ มี damage เพิ่มขึ้นเป็น 68,870 นะครับ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 6.2 ระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 23.5 นะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 6,000 เลย damage ตอนนี้ damage อยู่ที่ 107,131 นะครับผม ความเร็วในการโจมตีเท่าเดิม ระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 25.6 นะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 7,000 damage 12,204 damage 22,436 ระยะเวลาในการโจมตีเท่าเดิม ระยะในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 26 อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 9,000 damage เพิ่มขึ้นเป็น
Damage เพิ่มขึ้น 89
damage เพิ่มขึ้นเป็น 137,740 นะครับ ความเร็วในการโจมตีเท่าเดิม แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นเป็น 28.8 นะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 12,500 นะครับ มีท่าใหม่นะครับผม ซึ่งท่านี้มันตีแอร์ด้วยนะครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 168,349 ระยะเพิ่มเป็น 8 วินะครับผม ระยะเวลาในการโจมตีนะครับเพิ่มเป็น 8 วิแล้วก็ระยะในการโจมตีอยู่ที่32นะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 17,500 นะครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 198,958 ระยะเวลาในการโจมตีเท่าเดิม ระยะเพิ่มขึ้นเป็น 35.2 นะครับ อัปเกรดขั้นสุดท้าย ใช้เงิน 30,000 damage เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 224,000 กว่าๆครับ เมื่อกี้ลืมอ่าน ส่วนเวลาในการโจมตีประมาณ 8 วินะครับ ไม่ประมาณ ไม่ใช่ประมาณ คือ 8 วิแหละ แล้วก็ระยะโจมตี ระยะในการโจมตีคือเพิ่มขึ้นเป็น 37.3 ครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ถึงจะอัพแพงนิดนึง แต่ก็ตีแอร์ด้วยก็คุ้มอยู่ ต้องเอาไปลงหลายหลายหลายด่านแล้ว ผมว่าคุ้ม แล้วตัวนี้ก็วางได้สามตัวนะครับ เมื่อกี้ผมอยากได้ buff unique มากเลย แต่ยังไม่ได้ อ่ะ คลิปหน้ารอรีวิวเทนเงินนะครับผม ผมจะไปทำเทนเงินก่อนนะครับ คลิปนี้ก็เวลาสมควรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม